ถืออยู่ตัวละพี่น้องกู
อยู่
ก็ถือว่าถืออยู่ซ้ำนี่ก็ได้เพราะว่าเขาเจ้าใส่หลายรอบแล้ว เอากำลังยามมาหาหกหลังพี่น้อง ก็ถือว่าถือ
ถืออยู่
ถือว่าถืออยู่ซ้ำนี่ก็ได้ ก็สวัสดีกันย่ำค่ำๆพี่น้อง พอกันย่ำค่ำย่ำแรงเด้อพี่น้องมื้อนี้ ก็ทักทายสวัสดีทุกคนทุกท่านพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันย่ำแรงของวันที่21 กุมภาพันธ์ปี67พี่น้องก็เดินทางนำกันกับยายเกตอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มแมงตับเต่าเนาะจ้ะ ตอนใส่ก็บ่ได้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะตอนนี้ก็ใส่แล้วเบิดแล้วจ้ะ
ใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้พุ่น สีถุงสีแหล่ๆนะพี่น้องบ้านผมเอิ้นสีแหล่ ฝากทั้งผลก็สิเป็นลูกหลานรวมเดินทางกำลังพากันใส่ สีแนมเห็นเป็นตุ่มเบิดเด้อพี่น้องนะ ตุ่มดัดแปลงมาใหม่พี่น้องเป็นตุ่ม handmade ผลิตจากมือจากของอะล่ะพี่น้องบ่ได้ซื้อเพิ่นดอกตัวนี้ซื้อแต่วัสดุมาประกอบเอาเองเนาะ
จ้า
ก็มาลุ้นน้ำกันตอนยามพุ่นล่ะพี่น้อง อาจสิมียามรอบกลางคืนรอบยามมื้อเช้านำ ลุ้นความใดความหมานน้ำกันพี่น้องฮะสิหมานหรือบ่หมานก็ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเสียอย่างเดียวเดือนหงายนี่ละยายเกต
ย่าน ว่าคนสิเขาอยู่เดือนไงมันก็สิรับตาเขาอยู่ดอกคือ
<laughs> คันสิหมานเดือนหงายก็ถืออยู่หน้าเนาะ
จ้า
เริ่มยามล่องยามกลางคืนเบิ่งพี่น้องจักรอบ คือบ่ละยายเกต
จ้า โอ้ยมีอยู่
มีอยู่บ่
มีอยู่จ้า จ้า
เอาลักษณะตุ่มที่ใส่พี่น้อง มีบ่
พูน
กวกๆอยู่ตัวละนั่น
มีอยู่จ้า
เอามีอยู่มีอยู่ เอาเท่
เอาถือจังไหน ตั้ง
ถือจะตัวไอ้เนาะ
อ๋อไข่คือดอก เอามันคือใส่เปลี่ยนไป
เขาเจ้าใส่หลายที่แล้ว
โอ้
เหลือแต่ใส่หน่อย
เอาไข่อยู่
เบิดบ่
อุ้ยมียังอีกอยู่ โอ้คนมีกอดเนื้อเลย
เอาหลังแหลกพี่น้อง
10เนาะ
หลังแหลกมันไป10 กว่าโตพี่น้อง มันเขาเจ้าใส่ดูแหละเนาะ
จ้า
มันก็เลยยั่งบ่หลายปานใด
ได้อยู่ดอกมันยังถือใส่อยู่
ถือว่าหลังเลย
ปูน สวดสวดอยู่ตัวละพุ่น
สวดอยู่ตัวแล้วนะพูน เอา
หลังที่สองเขาทาตัวเราเป็นเหลี่ยม
หลังนี่ถือหลายตัวละ
ปูน
อ่ะหนุนกันพี่น้องหลายหลังอยู่ ชิวเป็นเทือนละ2-3หลังไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเที่ยวเดียว
พอเทในน้ำเทหยา
เอ้าตัวนี้ก็ลอยอยู่ตัวละ
ที่ถือคู่หลังอยู่แล้วถือบ่หลาย แต่ก็ยังไข่อยู่
โอ้ย ปูนสวดสวดอยู่จ้า
อู้หลายโตอยู่ตัวบุญ
เขาทาอยู่
หลังนี่เขาทาอยู่อ๋อยามที่ละ3-4หลังคอยไปเทอยู่ฟัง
คันเทศยัน ทั้งขวม
ถังสีขวม ถือบ่หลังนี่
เอาหลังนี่คือบ่มีหยัง
หลังนี่บ่ถือบ่
บ่จ้ะ
ง่ายมองไหม นั่นละตัวหนา เอ้ามันมีหลังถือหลังบ่ล่ะ
โอ้
ถืออยู่บ่
ถืออยู่มันใส่น้อย <laughs> โอ้เขาทาอยู่
ฮะหลุดน้ำกันตอนเท เห็นรอยอยู่ตัวนี้
เห็นรอยอยู่บ่
อุ้ย
อ๋อพูด
นั่นคือจังเสียงไตกวกๆอยู่
พูด ถือเขาจ้า
เอาถืออยู่พี่น้อง
ว่าตอนเห็นรอยอยู่เด้ล่ะ โอ้ยฝุ่น
โอ้ เป็นน้ำหลังเนาะ
เอามึงนะมึงเนี่ยมึงเนี่ย หัวมันสิออก <laughs> โอ้
โอ้ว่าตุ่มสีดำถือดีเด้
ฝุ่นมึงเนี่ย โอ้ฝุ่นลอยลอยอยู่เด้ล่ะพี่
ถืออยู่ตัวละพี่น้องปุ่น
จู
ก็ถือว่าถืออยู่ซ้ำนี่ก็ได้เพราะว่าเขาเจ้าใส่หลายรอบเลย ถ้าเจอน้องที่คนมาท่านใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตุ่มสีดำมัน
มันดำบ่
ถือดีเนาะ
<laughs> โอ้ โอ้เขาทาอยู่เนาะ
มา เขาทาอยู่พี่น้องเขาทาอยู่ พวกสีดำถือดี
นะ เลือกดีมันดำบ่ คนมักสีดำบ่
สีเขียวผัดบ่ค่อยถือ ใส่หน่อยจนรุดบ่นะ
<laughs>
เอา
เอา
หมานมาเรื่อยแล้วพี่น้อง
ถือว่าไข่อยู่เนาะ โอ้
เอาหลายหลังมาเอาละ
เอาทาอยู่ตัวล่ะ
โอ้บ่เบิดนี่ตัวนี้ก็ยังนี่
ใช่โอ้ มันค่าหยังล่ะ
<coughs> เทลงเลยทั้งเหยื่อจังเอายัดเข้าใหม่
โอ้ย
เอากำลังยามมาหาหกหลังพี่น้อง ก็ถือว่าถือ
ถืออยู่
ถือว่าถืออยู่ซ้ำนี่ก็ได้ คือบ่คือหล่มตัวนี้
นะ เอาบ่ถือ
บ่ถือบ่
มันเพิ่นหลบ มันลอย โอ้โห
ถือบ่
ถือคือจ้า
เอาหลายอยู่ตัวละพี่น้องคุณ
ตัวสวดอยู่จ้า
สวดอยู่ สิได้ ยกยามที่ละ3-4หลังไปเทฟังพุ่นละพี่น้อง
ขึ้นมาอยู่พี่
ถือว่า
ถืออยู่จ้าพุ่น
อ๋อตัวนี้ถืออยู่หากบ่หลายเนาะ
ที่หาโตจ้า
4-5 โต
ย่างบ่ พูด
เสียงกลัว
โอ้ยพี่เรียกพูน
หลังนี่เขาท่าอยู่พี่น้องพูนเสียงคนดินสวดๆเลย
โอ้
ไอ้นี่มันเลิก
เลิกเนาะแต่เห็นลอยอยู่เด้
โอ้ยถืออยู่ตัวละ
ถือพูน
พูน
โอ้ยขันบ่สันเพิ่นบ่ติงเนาะ
เอาอย่างไรหลังนี่
มันไต่ขึ้นผาแงงอยู่เด้ พูนพ่อใหญ่เหลี่ยมสวดๆเลยจ้า
เอาเขาท่าอยู่พี่น้อง รอบนี้เอาขึ้นมาหาหลังพี่น้อง ถือกูหลังอยู่เนาะ
ถือกูหลังอยู่จ้ะ
มึงเนี่ยพี่น้องนี่โอ้ยหลังสีดำนี่สีดำนี่ถือดีเด้อ นี่ถ้าตุ่มสีดำนี่
มันสิได้ทาสีซะ
ถ้าสีเขียวนี่บ่ปานใด ถืออยู่บ่ปานใดนี่หลังถือก็ถืออยู่เด้อเนาะ
พี่เด้
หลังนี่หลายอยู่นี่ แต่สีดำนี่มันสีกลมกลืนธรรมชาติ ตัวนั้นมันเขียวโพด
<laughs> ตัวนี้ที่ถือคัก
บ่
โอ้ย
เป็นน้ำใส่ถือหมองคือว่าแล้วเนาะ
เป็นน้ำใส่ถือหมอง
รอบนี้หาหลังพี่น้อง เอาท่าอยู่ เหยื่อรอบนี้บ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้อง
ตะโค้งไก่ล้วนๆจ้า
ไก่ล้วนๆนี่หลัง
อุ้ย แม่พี่ คุณ เอายังเลย
หลังที่สามบัด
โอ้ย โอ้ย
เอาห้อมกันไปมากกับหมานอีหลีเด้อพี่น้องบ้านนี้
นั่นล่ะเนาะ
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยแล้วลองเบิ่งสีดำ
โอ้ยสีดำเขาทาแล้วเนาะพุ่น
โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ นั่นยั่วๆแล้วพี่น้อง
โอ้
เขาท่าเขาท่า
โอ้สีนี่อย่าหน่อยนาเพิ่นเด้อ
เอาตุ่มเขียว
หาตัว
<laughs> เติมกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวกับมันพี่น้องปูนเริ่มยั่วๆแล้ว ขอท่าอยู่เนาะ
จ้า
ยามมาอีกพี่น้อง
เห็นรอยหลายเติบอยู่เด้อพ่อใหญ่เหลี่ยมพุ่น
อุ้ยออกก็มีดิ สวดๆเลย เดี๋ยวเท่ๆเขาแน่ตกซ้ำเพิ่นกำลังสิเข้าเพิ่นอยู่ในง่า
โอ้ทางเพิ่น
ปูนเต็นดงๆเลยพี่น้องปูน
จะน้อยเพิ่นก็มาเข้าไหม
ขอท่าอยู่
พุ่นอุ้ย
เอาเบื้องหลังนี่ หล่นน้ำกันหลังต่อ
โอ้สวดคือกัน
สวดคือกัน
พูน
อุ้ยแถวนี้ถือดีเนาะ
พูนพูนจ้า
พี่มาพี่บัดนี้ เอาไปสี่หลัง เอาถือบ่หลังนี่
เห็นรอยอยู่เด้อ เขาท่าอยู่
เอ้ยสวดสวดเลยูพุ่น
พ น
อุ้ยสวดสวดเลยพี่น้อง
วัน
เอารอบนี้ตีเอาไปสี่หลังไปเทก่อนพี่น้อง เอาหลังที่สี่มันสวดอีกบ่
พูนพูน
ขวกขวกคือเก่าพี่น้อง เขาท่าเขาท่า ช่วงกลางคืนกับสียามรอบนึงล่ะพี่น้องหลังจากนั้นก็สิพากันพักรอยามอีกที่กับย่ามมื้อเช้าพุ่นล่ะพี่น้อง
เนี่ย
โอ้เพิ่นคือออกได้
โอ้ตัวนี้เพิ่นออกได้
แสดงว่ามีหมองขาดเด้นี่
บ่ เพิ่นรุดออกเสยเลย
ตาใหญ่เกิน
แม่น
โอเค
บ่เทบ่ได้เพิ่นออก
วัสดุที่เฮ็ดมามันตามันใหญ่เกินเนาะ
แม่นจ้ะ
มันนี่หันใส่ใหญ่ๆเพิ่นสิยั่งอยู่เบิดบ่
เบิดจ้ะ
เอาตัวนี้เทก่อน
เพิ่นลอยออกแน่เลยเด้
นั่น
พูน <laughs> โอ้ไฟว่าสีเขียวบ่ถือก
พี่ไตออกก็มีบาน
เอ้า
เอาเขาท่าอยู่พี่น้อง
ยังอยู่ยังอยู่
เอาเทลง เคาะลงให้เบิด เอ้ยหลังนี่คักคือกันตัวนี้
คัก
พี่เพิ่นไต่ขึ้นมาหอดพี่พี่ พี่ เอา
ปุ่นไปเหลี่ยมตัวนี้
หอบนี้สี่หลังโอ้ ยหลังนี่คู่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
คู่
เศร้า
อุ้ยบ่ได้เว้าดอกสาว
<laughs> นี่
โอ้ ลงเบิดบ่ทันเบิดได้
เห็นบ่
เอา รอบนี้สี่หลังถือทุกห้ลังอยู่พี่น้องพูน
โอ เขาทาอยู่จ้า
โอ้เริ่มยั่วๆแล้วบาดนี้ อ่ะก็ยังอีกหลายหลังอยู่หรอกพี่น้อง ยังได้ลุ้นน้ำกันอีกหลายหลังอยู่ยามไปเทต่อพี่น้องบาดนี้
เหลี่ยม
พูน อู้น
โอ้
อู้น
น
เอ้ยหลังนี่
ตรวจตรวจเลยจ้า
หักแห้งกินขวกๆเลย พี่ไปเอาหลังทางพี่บานพี่บ่
คือละเนาะ
คือเก่าพูน
พู สุดยอดเลยจ้า
ฟังแต่เสียงดินก็อุ่นใจพี่น้อง เสียงดินขวกๆก็มีแห้งใจแล้ว อุ่นใจอีกบ่ตัวนี้
อุ่นน่ะเนาะ
ไหนล่ะ
เอ้า
พี่ยังซีรีอยู่
มีอยู่
โอ้ถือกอยู่พนักบดินถือกบ่หลาย
ถือกบ่หลาย
เอาเติมกัน
น้ำมันหลาย
คือบ่
คืออยู่เห็นรอยอยู่ โอ้มีหอดปลา โอ้บ่คือเลิกเนาะ
โอ้นั่น
ก็ต้องกระตุ้นตัว
รอบนี้ก็สิเป็นหาหลังพี่น้อง
หนึ่งบ่เอา แม่ขี้เตาข่อยเกลี่ยขี้ดิน เกลี่ยขี้ตม
ดิกลงเลิกตีนี่
เออ
เอาถืออยู่นั่นรูดออกแล้ว รอบนี้หาหลังพี่น้อง หลังนี่บ่ปานใดเนาะ
บ่ปานใด
มีหลังถือหลังบ่หลังนี่คืออยู่เนาะ
คืออยู่จากสวดๆเลย
คือหลังนี่เบิดนี่มา
โอ้ยขอกระมวลรถแล้วปูน
ปูนปูน
ปูน
อ๋อปูน
ตัวนี้
หลังนี่ก็เด็ดคือกัน
เด็ดคือกัน เดี๋ยว
เต็มสีแน่เหมือนคือสีดำพี่น้องสีเขียวนี่
สีดำเนี่ยเห็นดีเนาะ
ตาเพิ่นห่างเด้สีดำตัวนี้ตาที
โอ้
ใส่ได้กับบรุษตานี่
โอ้ย
โอ้ยเอ้ย
หนัวๆเลย
เอาหลังจากยามแล้วกับพักกันใส่ทิมไว้อีกเด้อพี่น้องไว้ยามย่ามมื้ออื่นเช้าอีกรอบหนึงกะลุ้นความใดความมาน้ำกันอีกช่วงเช้าพุ่นละพี่น้องช่วงแรกเนี่ยถือว่าเขาท่าอยู่นี่
แม่นจ้ะ
ที่เครื่องกระติกเด็ดบ่หลังนี่
โอ้ยคือกัน
บ่น้อยนะ
โอ้พูดพูด
เออตบก้นลงมาให้เบิดโอ้
โอ้
โอ้ย่างอยู่ได้นั่นเอ้ยหยัวๆเลยพี่น้องบานนี่กำลังยามไปเครื่องหนึ่งเนาะ
จ้า
ใกล้เครื่องนี่ล่ะเอามาหลายหลังเติบอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอายามอีกพี่น้องบันที่ละสี่หลังหาหลังค่อยไปเท
โอ้
นะถือกี่ตัวล่ะ
ถือคือจ้า
เออแต่บ่หลายปานใดเอาเบิ่งหลังนี่
เห็นรอยอยู่ด้วยล่ะ
เห็นรอยอยู่เนาะ
จ้าโอ้ย
ถือหลายตัวอยู่
โอ้ยรอยอยู่แต่เป็นเอ้ามาทางนี้บ่ปานใดเนาะ
บ่ถือหลายคือแถวนั้นแถวนั้นถือดีแฮะเห็นรอยบ่
แต่ น้อยสิหลายบ่ฮู้ พูน
ควักๆอยู่ตัวละ
ใส่เพิ่นเนาะ
เอ๋อซ้ำนี่ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้อง สีดำได้นี่
สีดำ
สีดำนี่มักหมานเด้
เอาอีหยังมาลากเอาอันนี้ข่อยออกนี่
ปลาไหล ปลาไหลคุ้มกิน
เอา
ปันใดเนาะแถวนี้เนาะ
สองตัว
เอา ได้เกตหิวไปก่อน ขึ้นไปก่อนจักหลังสี่หาหลังพี่น้องเบิ่งแน่นี่ลักษณะเพิ่นถือเพิ่นพยายามขึ้นมาข้างบน เอาถืออยู่เด้อหลังนี่
ถืออยู่บ่
แต่ว่าไต่ตุ่มตักจักสิจังได เอาหลายตัวอยู่ ฮะสายหาอยู่หากินบ่ได้นอน กลางเว้นก็ไปกลางคืนก็หาพี่น้อง หาพอได้อยู่ได้กินขยันหากับพอได้กินอยู่พี่น้องนะตรงนี้
ยัวๆล่ะจ้า
แต่ถือดีอยู่หันเนาะถือดีแห้ง
แม่น
ออกบ่เบิดนั่นเด้ไต่ออกมาน้ำกลนนั่นนั่นนั่น
ตัวนี้ใส่งามอยู่มันบ่หลาย
หลังละเล็กละหน่อย ถือหลายก็มีถือหน่อยก็มี
บ่ถือก็มี
บ่ถือก็มี ธรรมดาละ
ใส่งามนี่ล่ะหลังนี่ถือบ่หลายอยู่ใส่งาม
ถือบ่หลายแต่ว่าตัวงามเนาะ ฮะ
ตัวนี้อีหยังขาเพิ่นออก
สะสมแต้มไปเรื่อยๆพี่น้อง กสิวิมานอีกที่มื่นเสาพุ่นล่ะ
แม่นจ้า
นี่ก็เริ่มหมานมาหลายเติบเลย ยังอีกหลังหนึ่งเนาะ
จ้า มันสู่รอบมันหันบ่ได้เนาะ สู่รอบขึ้นมันหันบ่ได้
เนี่ยคือไตแซวแสดงที่ออกบ่เบิดเด้นี่
คืออยู่
มันออกมาน้ำกลนมัน
เอาไปวางไหนพญาเหลี่ยม
พอแมงดานะ
เอา
พอแมงดาตัวหนึ่งพี่น้อง
ปาดเพิ่นลงมา
กำลังสิกลมยามตุ่ม เนาะหมานแมงดาตัวหนึ่งยังอีกหลายหลังอยู่ดอกพี่น้อง แต่คาดว่ารอบนี้เกือบเบิดแล้วล่ะ
เอา
ถือว่า
โอ้ยตัวเดียวเอาเนาะ
ตัวเดียว ขึ้นมานี่คือบ่คือเนาะคือติงงึงงักงึงงักอยู่ โอ้น้ำเนาะ
นี่อยู่เด้นี่
เนี่ยเห็นอยู่
นั่น
เอ้าถือกี่ตัวล่ะ
ที่อยู่เทิงที่ก็มี
ขึ้นเทิงก็มี
บ่มี
บ่ถือบ่ โอ้สิได้ย้ายตุ่มลงไปพูนเบิดได้นี่ มาพี่บ่ค่อยถึงหลังนี่
โอ้ สวดให้แม่นะลูก
ถือบ่
ถือพุ่น
โอ้พุ่นถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่เด้นั่น
โอ้ถืออยู่ตัวละ
ถืออยู่จ้า
ถืออยู่ถืออยู่
ไผว่าเพิ่นบ่ถือ
โอ้
พูน
โอ้สวดสวดอยู่พี่น้อง หลังนี้
ลอยอยู่เด้
หลังนี้จะขายหนาอีกเด้อ
พอขายดอกคุณ
โอ้นั่นถืออยู่บ่หลายวันไหนแต่ก็ไข่อยู่พี่น้องถืออยู่ หลังนี้เขาทากลมโมอยู่นี่
เขาทาอยู่จ้ะ
โอ้ยหย่ออยู่พี่น้อง
โอ้ไปมากเครื่องตีกับตัวล่ะ
เครื่องกระติกแล้ว
โอ้ ถือว่าร้ายใส่ไง
เติมกันไปเรื่อย เอาเติมกันไปเรื่อย โอ้ลงมาหันเบิด
โอ้ใส่
หลังสุดท้ายคือบ่
โอ้ยคือละเนาะหลังนี่คุณ
หลังสุดท้ายของรอบนี่เอาถืออยู่พี่น้อง
โอ้ย
ถือว่าหมานอยู่เนาะ
เครื่องตีก็จ้ารอ
เอาพักผ่อนเด้อพี่น้องบ้านี้ หลังจากยามตุ่มแล้ว ก็ที่ประกันพักแรมอยู่นี่ละพี่น้องมื้อนี้ ไม้เก่าที่เคยมารอบก่อนละพี่น้อง หลุนน้ำกันมือนเศร้าอีกพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้องบ้านี้หลุนน้ำกันตอนแจ้งอีกพี่น้องบ้านี้ ฮะ เป็นจังไหนยามเสาๆคือบ่
ต้นวีเป็นตะฝนตกแท้
ตกมาแน่ฝนก็ได้ อันยามเสาลมคือเนาะโอ้ถืออยู่ตัวละเอ้า
โอ้เอาถือกอยู่พุ่นจ้ะ
โอ้ถืออยู่
บ่หาวคือกลางคืนเนาะ
มันคือเพิ่นสิตายแต่น้ำท่วมบ่ เอาขอท่าอยู่ อ๋อประมาณทำได้น้อยยามเสา มันบ่หลายได้เติมกันก็ใครอยู่เนาะ
บ่คือยามคืนเนาะ
ยามเสาบ่ปานใด ไหนหลังนี่
วัน
ถืออยู่หลังนี่
10 กว่าโตอยู่
คือหลังเดียว บอกปานใดเด้อพี่น้องยามเสานี่
แม่นเลยจ้ะ
ฝุ่นลงมาทันเบิด
ใครอยู่เมื่อคืนยามเนาะ
ใครแต่ยามเมื่อคืนเด้ ฮะได้อยู่ดอกพี่น้อง
แต่มาแตะผลเฮา
พุ่นไปกูมาแต่พุ่น ยามมื้อเช้าบ่ปานใดพี่น้อง
บ่
ถ้ายามมื้อเช้าตอบสิคืออยู่ กำลังเห็นถืออยู่สองหลังเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ปานใดเด้อพี่น้องยามเช้าเห็นอยู่โตสองโต ถืกบ่
คือบ่จักเห็นรอยนะ เอาเนี่ยมาซ้ำมันคือบ่หาวคือกลางคืน
โอ้ถือกอยู่ตัวละหลัง
ถือกอยู่นี่
เอา
คุณจ้ะ
ใครมีหลังถือกหลังบ่อยู่
มันคือสวดมันมากลางคืน
แช่น้ำเร็วแช่น้ำโดนนานถือกอยู่ตัวนี้ก็ได้
โอ้ ถือกมันเสียน้ำหึงเนาะ ติดอยู่ตัวนี้
เอา อาจสิบ่ปานใดล่ะพี่น้องยามมื้อเช้า
คุณเด้ปลาข้อกั้ง
ปลาข้อกั้งดอกนะ <laughs> ฮุบขึ้นไปเทื่อหลายเลยเท่ที่เดียว
โอ้ยมันเสาเป็นผาเนาะ
แน่ตัวนั้นถืออยู่ตัวละ
ถือ
พูนเต้นดงๆอยู่
บ่ถือว่า
ถือว่าตัวนี้
สองโต
มันสองโต ตัวนี้เห็นไตขึ้นมาเทิงพี่ตัวหนึ่ง
เท่านั้นบ่จ๊ะ
มีเท่านี้บ่จ๊ะคือ
โอ้
3-4 โตอยู่ บ่คือกลางคืนปานใดพี่น้อง อ๋อไม่ใช่เกตถืออยู่บ่นะ
สาม
ฮะเติมกัน ให้อยู่หมันกลางคืนเนาะ
แม่นจ้ะมันคืน
มันคืนบัดยกหลังไหนคือจังสวดสวดอยู่
ยังวะ
มีอยู่บ่หลาย
5-6 ตัวมันบ่ดิ่นเนาะ
บ่ดิ่นเอาเบื้องหลังนี่
ทางห้วยหงคือ
แช่น้ำโดน
แช่น้ำโดนนั่นคือกูได้พญาเหลี่ยมพู
ฮะหลายโตอยู่หลังนี่ ไปเท่บ่านี่
ตัวนี้เกือบ10อยู่ ตัวห่วย5-6 ตัวอยู่ตัวนี้
พอดีๆลงเบิดบ่ทันเบิดบ่
เบิดโอ้ยหัวมันสุบ โอ้ตานี่ใหญ่เนาะ โอ้หลายอยู่ตัวแล้วมันสีดำเนี่ยมันเห็น
บ่ถือถูกหลังคือเมื่อคืนเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ยังไข่อยู่พี่น้องยังมานเมื่อคืนอยู่
มันเครื่องติดอยู่ดอก โอ้
เนาะ ใครแต่ว่าลายหลังเนาะ
จ้ะ
ถือหลังละหน่อยลายหลังห่มกันกับสิมานเองล่ะพี่น้อง
สาม เนาะ ถือตัวเหรอ
ถือสองโต ยามมื้อเช้าสิได้แต่บรรยากาศเด้อพี่น้องพูดไปเอามาแต่พูด เอาฮุบกันเบิดทีเดียวเลย นะถืออยู่
สี่ตัว
4-5 ตัวเป็นหลังเลย ถืออยู่บ่
สองตัว บ่มีสักตัว
ฮะ สวงแล้วล่ะบัดนี้ได้ใส่ละ มันเริ่มเบิดพี่น้องเขาเจ้าใส่ดู
โอ้ตัวนี้บ่ถืออยู่
หลังนั้นถือลายอยู่ตัวละ
ติดอยู่จ้ะ โอ้ถืออยู่ตัวละนี่
ถืออยู่ หลายโตเติบอยู่ เครื่องตุ่มสวดสวดนะเนาะ
รอรุ่นปีหน้าพุ่นแล้วก็เทิงตุ่ม ตัวหนึ่ง
ย่ำขึ้นผเติกดีอยู่ ตุ่มกองตีบเนาะ <laughs> ฮะว่าบ่เป็นละพี่น้องเป็นให้มันซ้ำนี่ ถ้าตอบย่ำเสาตอบของใดคักเนาะ
โอ้เต็มตีกันยังมือเสาตอบ
<coughs> ย่ำแรงเมื่อคืนนี่ถือดีอยู่พี่น้อง ยกหลังใดก็เต็นแซวอยู่ แต่เขาพากันยามอยู่รอบเดียว ก็มายามอีกที่ย่ำเมื่อเสา
นี่ตัวนี้หลายตัวเติบตัวนี้
ก่อนเดินทางกลับมาเบิ่งยอดได้ยอดมัน แมงตับเต่าพี่น้อง
ไข่อยู่มันเมื่อคืนเนาะ
คันบ่ยามเมื่อคืนเป็นฟ้าวเลยเนาะ
แม่น
อ๋อกะมันอยู่พี่น้องมันตั้งแต่คืนพุ่นละยามมื้อเช้านี่บ่ทันบ่ปานใดเด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าบ่ค่อยถือปานใดถืออยู่บ่กี่หลังเนาะ
จ้า
แต่เมื่อคืนถือทุกหลังอยู่พี่น้องหลังหน่อยหลังหลาย ฮะก็ถือว่ามันพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ยายเกดว่าสิเอาเต็มกระติกบ่เต็ม
<laughs> มันหลาแล้ว
มันหลาแล้ว ยกเว้นสิไปหาน้องใหม่น้องที่เขาเจ้าบ่ทันใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
คอยสิมัน นี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง หลังจากนี้ก็สิแม่นเตรียมเดินทางกลับบ้านแล้วพี่น้องมานี่รอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดกลับบ้านยายเกดเฮาไป
สวัสดีค่ะจังคอยล่อหลุนล่อติดตามน้ำกันกับคนส่องป่ากับยายเกดด้วยจ้ะมื้ออื่นว่าสิไป แง่ไข่มดแดงหรือว่าไปโศกหอยกะจะคอยติดตามไปน้ำกันจ้า
ก็คอยรอลุ้นนำกันล่ะพี่น้องมื้ออื่นอยู่ดีมีแห้งบอกกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องกลับบ้านก่อนบัดนี้สวัสดีครับ